ฮ้อนบ่จ้ามื้อนี้ ฮ้อนๆ เนาะ เพิ่งออกไปข้างนอกมา มันก็เลยฮ้อน ใครอยากได้นาฬิกานะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้ วัด บอกเวลา บอกคลื่นหัวใจ แล้วก็การออกกำลังกาย แล้วก็โทรเข้าโทรออกได้ โทรเข้าโทรออก รับสายได้ อ่านข้อความเมสเสจไลน์ได้ อยู่เครื่องเดียว เท่ด้วยนะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้สวยด้วย เลิศค่ะ มีเครื่องคิดเลข ฟังก์ชันเครื่องคิดเลข มีโหมดเยอะแยะมากมาย แล้วแต่จะเล่น ปรับหน้าจอได้นะคะ อยากเป็นรูปภาพของเรา แล้วก็ไทม์บอกเวลาได้นะคะ ตั้งได้นะคะ กินข้าวก่อน เม้าท์มอย เดี๋ยวสาย ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวปักหมุดให้ มันจะเสียบชาร์จแบตเตอรี่เด้อ ประมาณ 7 วันแบตมันจะหมด เขาก็เลยมีแนวเสียบชาร์จมาให้ เขาก็เสียบชาร์จ สแกน มันจะมีบาร์โค้ดมา สแกนบาร์โค้ด ตั้งเซตติ้ง อยากได้ภาพใด ภาพหน้าจอใด อยากได้ภาพเฮาสวยๆ ตัวหนังสือ ไทม์ เวลา สามารถตั้งได้ เห็นว่าสวยบ่ สวย สวยกว่าคน <laughs> สิ่งสำคัญ ขอให้ใจอะ อยากเบิ่งเวลาอย่างเดียว กับอยากใส่เครื่องคิดเลขในนี่ คิดแค่นี้ล่ะ แต่ว่ามันได้เกินกว่าเครื่องคิดเลข ได้เกินกว่าเวลา โทรเข้าโทรออกได้ รับสาย เวลาเฮาเล่นแอปสีดำแม่นบ่ มันสามารถตั้งเวลาให้มันเสียงดังลำโพงออกตรงนี้ได้เลย เลื่อนปึ๊ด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 ดูหน้าจอ แต่ว่าเสียงในแอปสีดำออกมาโผล่อยู่ตรงนี้ เบิ่งคลิปเบิ่งต่างๆ เบิ่งคลิปต่างๆ ค่ะ ลำโพงออกตรงนี้ เอามาไว้ใกล้ๆ หูได้เลย <laughs> เลิศ บ๊ายบาย กินข้าวก่อน เม้าท์มอย เดี๋ยวจะกินข้าวไม่เสร็จสักที